โอเคมาต่อมาแล้วก็มาสู่ตู้นี้New HWS
ไหนดูคำโปรยหน้าตู้หน่อยดิ
ก็
สะพายดอก
ใช่มันต้องไปตู้ที่สะพายหรอกนี่ไง ฉันสามารถที่จะรอให้มวลมนุษยชาติได้เรียนรู้และเติบโตได้แต่คนภาคมึงรอให้เด็กคลอดออกมาเป็นคนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรดาร์ก
アムロ振り向かないで
กูขอโทษแล้วกันที่เล่นมุก dark เนี่ยมาดีกว่ามา
พอหลังจากนี้ที่มึงได้กูก็จะเรียกมึงว่าอามุโรสะ
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
โอ้โหเฮีย Holy shit
เฮ้ยเอาหน่ามึงก็การันตีขับไม่ใช่เหรอพี่
ก็ใช่
ลางไม่ดี
ก็ใช่แหละ
ลางไม่ดี
ลางไม่ดีเท่าไหร่
ว่าเขา
ที่ผ่านมามันยังไม่มีอัน
เฮ้ย
มันดู
เคยเข้าการันตีขับแล้วพี่ผมรู้ว่าการันตีขับเป็นยังไง
ไอ้เฮียเจต้าแค่นั้นนี่คือไงคือมึงจะออกให้กูครบทุกเลเวลแล้วนะไม่ดิครบแล้วแหละไอ้เหี้ยเว้ย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
ดิกันสิ เวล3ไอ้
เลเวล4
โอ้มึงทุกรุ่นดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้เขารักมึงเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเห็นว่าเฮทีเขาเพิ่งดีไม่ใช่เหรอวะ
เรื่องของมัน มาการันตีสัตว์
การันตีครับ
มาสักพัก4ดาวออกเพิ่มอีกตัวนึงนี่ฮาเลยนะไอ้เหี้ยแม่ง
ตู้นั่นตู้นิวนี่แหละ
ตู้นิว
แต่ว่า5เหรียญแรก
โอ้โห
นี่ไง
5เหรียญแรกไปจีนอน
อ้าวอ้าวโอ้ย
เฮ้ยบาดิ
โอ้โหเชียร์เดี๋ยวนะนักเกอร์เวลสิเรียม
ไม่ดีเลยนะ
มาสักที
มาแล้ว
ไม่
มาแล้ว
อันนี้การันตี
อันนี้การันตี
ตี
มาที
ใหญ่เลย
มาสักทีนี่ไงนี่ไง มานี่ไง
วันนี้คนที่คุ้มที่สุดคือพุกนี่เอง
ใช่ถูกต้อง
Oh, brother, this guy stinks!
ทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของบิวของ HWS ผมแน่นอนผมจัดบิวไว้ทั้งหมด3บิวด้วยกัน แต่คราวนี้ผมจะอธิบายด้วยละกันว่าทำไมผมถึงใส่ part อย่างนั้น เริ่มต้นกันด้วยบิวแรก บิวนี้จะเป็นบิวเน้น damage กับ Overheat ที่ใส่ Overheat เข้ามานี่ก็เพื่อที่จะลด cooldown Overheat ของ Hyper Mega Beam Rifle แล้วก็Mega Particle <laughs> ลิ้นแม่งพัน <laughs> ใส่ลด cooldown Beam Rifle แล้วก็ Mega Particle Cannon ซึ่งไอ้สองอันนี้เนี่ยกิน heat rate ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อย่างไอเนี่ยยิงนัดเดียว overheat เลย บิวที่ 2 ต่างจากบิวแรกคือเราเปลี่ยนจากลด cooldown overheat เป็น Quick Loader แทน ถามว่าทำไมถึงใส่ Quick Loader นั่นก็เป็นเพราะว่า barrier ของ New HWS เนี่ยต่างจาก New ตัวอื่น ถ้าเป็น New ตัวอื่นเนี่ยก็คือมันจะใช้ Hit Rate แต่เนี้ยมันจัดอยู่ในหมวด Armor Type นั่นเท่ากับว่าไอเทมที่ลดระยะเวลา reload เนี่ยจะมีผลกับ barrier ของ New HWS ด้วยนั่นเอง อันนี้คือเวลา reload ของ barrier ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ ลดระยะเวลา reload ส่วนอันนี้คือตอนใส่ไปแล้ว นี่ลดไปตั้ง7วิเนี่ย เอาประมาณนี้ วิสุดท้าย ใส่ Psycho Frame เพิ่มเข้ามา นั่นก็เป็นเพราะว่า ไอ้ funnel เนี่ย ไอ้ funnel bombard ของมันเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะล็อกเป้าได้ แต่ข้อดีของมันคือ damage เนี่ยแรงมากๆ ถ้าเกิดว่าล็อกโดนเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูแม่งเผลอนี่คือแบบสามารถแบบ ส่งมันไป หาพระเจ้าได้ โดยที่แบบว่ามันไม่สมัครใจบอกเลย แรง
จริงๆน่าจะประมาณ
ปิ้ว
8,000 8,000 8,000 7,000
ยิงไกลยิงไกลไหมอ่ะมันยิงทางไหน
สี่เลยมันก็ไกลอยู่
ไกลหน้าตามัน
น่าจะไกลแหละ
ไกล
แล้วจนต่อฟ้า โอ้โห
โอ้โหเฮีย
ไกลอยู่นะ
funnel มึงเถื่อนมาก เฮียดู damage ที่ funnel ทำไปดิ2,600 ไอ้
โอ้มันเร็ว
เราพูดถึง barrier ของ New HWS ต่อกันอีกสักหน่อยละกัน อย่างที่ผมบอกมันเป็น Armor Type มันไม่ใช่ Heat Rate เหมือน New ตัวอื่น ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็น Heat Rate พอเวลากดใช้งานแล้วเนี่ย มันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าโดนโจมตี เกจมันจะลดลงแบบพรวบพราบจนหายไปเลย มันกันได้อย่างมากสูงสุดก็แค่ beam rifle สักหนึ่งนัด หรือไม่ก็โดน Vulcan สายไปแค่แบบเซตเดียวอ่ะหายเลย แต่ถ้าเป็นของ New HWS เนี่ย คือมันจะยังอยู่ตราบใดที่ยังมี Armor เหลืออยู่ ซึ่งการที่จะทำให้ Armor ลดลงนั้นเนี่ย จะต้องได้รับความเสียหายจนถึง threshold ที่กำหนดมันถึงจะลดลง เป็นต้นว่าใช้ beam rifle ยิงใส่ และ beam rifle นั้นมันทำ stun ได้เลยในหนึ่งนัดเนี่ย มันก็จะหายไปอันหนึ่ง หรือโดนลำแสงยิงจีใส่ มันก็จะค่อยๆหายไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังมี condition พิเศษที่จะทำให้ม่าน barrier นี้หายไป เป็นต้นว่าโดน tackle โดนดาบฟัน หรือโดน Butterfly Edge ของวากิวหรือ Moon Gundam เพราะไอ้ Butterfly Edge เนี่ยมันนับว่าเป็นอาวุธ melee ไงอ๋อใช่ มุ้งนี้เนี่ยเราสามารถกด reload ได้ มันสามารถใช้ได้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราต้องการที่จะใช้ Flint Funnel หรือไม่ก็แบบว่าเราเห็นมันเหลือแค่ชาร์จแค่อันเดียวก็อาจจะกด reload ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ความเจ๋งของโล่นี้อย่างหนึ่งคือ แม่งกัน arty ได้เว้ยคุณ นั่นตัวเฮียอะไร โอ้โห arty ลง โอ้โหมุ้งช่วยกู มา ซากิมาเรามาลองกัน คือมันมี myth ที่ว่า คือไอ้ barrier ของนิวอ่ะ คือมันกัน stun ได้หนึ่งอย่าง ซึ่งมัน strong มาก แต่มันมี
ไอ
myth ที่ว่าVulcan ของชิกิสามารถยิงทำลาย barrier นั้นได้ มาลองดูกันมา
อืม กูก็ถูก
กลางบาเรียเดินไป
ไหนดูดิ
เรามาที่โล่งๆประมาณตรงนี้
เดินไปเลย
มาซาลากิสาดมาเลย
ชาร์จเลย
สาดมาเลย ไอ้เหี้ย
ได้ไง
ไอ้เหี้ย
ได้ไง
เด้ว
มาดู เพื่อความชัวร์เผื่อเกมอาจจะบั๊กขอลองอีกรอบ
ใช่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 เดี๋ยวเอางี้เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวซารากิลองยิง beam rifle ปกติดูก่อนก็ได้ ลองยิงนี่เห็นไหมมันจะหายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
อ่ะ
เนี่ยหายไปหนึ่ง ตัดภาพไปที่วอลแคน ไอ้เหี้ยหนึ่งนัดหายไปอันหนึ่งหนึ่งนัดหายไปอันหนึ่ง
โดนห้า โดนเบตตะโกยิงห้านัดก็หดหายแล้วเหรอ
มาซารากิลองเอาตัวอื่นลองเอาบัญชีนอช่วงนี้เกลือน
แบนชีนอนมันหุ่นฟ้าไง
ใช่ มา
รู้สึกว่าเล่นบูจีมาไม่ค่อยชอบไอ้ปืนตรงแขน
ลองป๊อปแปะ ไอ้ชุดเดียวหาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะป๊อปแปะ3นัดเองนะเมื่อกี้เนี่ย
เชี่ย เดี๋ยวยิงอันนี้เสร็จเดี๋ยวลองวอลแคนดู ยิงคราวนี้ยิงวอลแคนทีละนัดนะซารากิเดี๋ยวรอโหลดเสร็จก่อน มาซารากิ มา
5 วิ
อ่ะ ไม่ลด ไม่ลด
3
อ้าวทำไม
ออกการวอลแคน
แต่ตัวนี้กันแต่วอลแคนชิกิไม่กันตัดภาพไปที่ซารากิยิงป๊อปแปะ ยิงป๊อปแปะ เรียบร้อยไอ้สัตว์
เนี่ย
เนี่ย
ไหนลองแดงตัวอื่นดิ
ใช่
พอสไน
โอ้ โอเค นั่นน่ะสิ
วอลแคนทำงาน
มาลองวอลแคน อ่ะ
1 2
เฮ้ยชิบหายหุ่น
3
อ่าฮะ อ้าวเหี้ยอ๋อ ถ้างั้น
แสดงว่าวันแค่หุ่นแดงเจาะ
เจาะเข้าเฮียอ๋อโอเคงั้นก็ make sense
ต่อไปลองบีสมาร์ทกันในนี่แบบ
เดี๋ยวรอนี่กัน แบบว่าห้านัดก็คือโล่แตกอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ต้องเป็นหุ่นระดับแดง
คือถ้าเป็นหุ่นแดง
ก็ให้เราเขาคงแบบว่ากลัวว่าเขาคงกลัวว่าไอ้โล่ส้นตีนเนี่ยมันจะดู OP เกินไปไง
เขาก็เลยล็อกเอาไว้สำหรับพวกหุ่นแดง
แต่ถ้าเป็น SDGO แม่งไม่ว่าปืนอะไรก็ยิงเจาะหมดอ่ะ
ถ้าเป็นตัว
ท่านฟังก็เคยเล่นนี่เนาะ SD อ่ะ
ใช่เคยเล่นอยู่ ไม่ถ่วงมันยิงเข้าตลอด
หาย
อ๋อหายกัน
何としても敵の足を止めるぞ。ちい、邪魔をするな。落ちろ。当たれ。
ไอสัตว์ปาดโดนกูเฉย
เดี๋ยวต้องเอาแมวไปตัดไข่วันเนี้ย
โอเค
โอเคเดี๋ยวดึกเจอกันเด้อ
โอเค
เอาท่อนแมวตัดไข่ลงมาในคลิปด้วยจะน่าจะสนุก
โอ้ไม่
โอ้ no โอ้ยเฮีย สวยสวย โอ้ลูกพี่ โอ้โห ให้ลูกพี่บัญชีและให้ลูกพี่ เจมส์ตู่ตามจริงทุกคนเล่นดีมากเลยอะแต่แบบ ให้ได้แค่นี้จริงๆว่ะแต่ลูกพี่บัญชีคือสุดยอด เซโรสเน็กเอ้โอ้โหสุดยอด
捕まえた。そこだ。ち
Oh, look, he's flying.
逃がすかよ。
このままじゃダメだ。
そこだ。
限界か。
กลางเป็นบาเรียโอ้หนีก่อน โอ้โห กะฆ่ากูเลยนะไอ้พวกพี่
โฟธแปดตัวเอง
เรียบร้อยตาย <laughs> โอ้ฟัก หืม
させるかファンネル。
โอ้ นก เกือบตาย โอเคไป
やめろ。
ลาก่อยไอฟรีดอมฮะ โอ้ฟัก โอ้เฮียไม่ทัน
What more do you want from me?
โอ้เน็ตโอ้เน็ตแม่ง โอ้ยมึงชนะกูเพราะเน็ตมันกากไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อมันเป็นไซส์ F โอเคงั้นต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่ากู
อืม ขึ้นมา
เรียบร้อย โอ้โห
させるかファンネル
ไงละมึง มา
ลองจะลองอะไรอ่ะขอนแก่นเหรอ
ลองมือตบลองชาร์จตบ
โอ้เชี่ย
ลองดูสิ
ตายนะ
ลองดูสิ
ตายได้เลยนะ
ลองดูสิ
ตายเลยนั่นน่ะ
アムロ振り向かないで
มันไม่กันนะ
และทีเดียวด้วยประเด็น
เลือดสอง
เลือดอันนี้เลือดลดหรือว่าเลือดเต็มวะน่ะ
เลือดเต็ม
เลือดลดเลือดเต็ม
20,000เหรอ
ได้
2,500
เลือดเต็ม
เลือดอย่างน้อย
เลือดเต็ม เนี่ยลองดูอีกที
20,000
เออ